กลับมาดูเรื่องรัฐธรรมนูญนะคะ
โอเค เรื่องรัฐธรรมนูญ
คืออันนี้พี่ปองเอาชูธงอย่างนี้ก่อน
ได้
แนวหน้าออนไลน์ทุกคนเลยเราชูธงว่าเราไม่แก้
ใช่ครับ
ถ้าจะแก้แก้เป็นรายมาตราก็คืออะไรที่มันอ่อนแอแล้วต้องให้แข็งขึ้นอะไรที่มันล้าหลังแล้วให้มันทันสมัยก้าวหน้า
อันนั้นได้อันนั้นได้แก้รายมาตราได้
แต่ถ้าไปแก้ทั้งหมดเลยเนี่ยมันใช้เงินเป็นหมื่นหมื่นล้านบาทเราคิดว่าเอาเงินเป็นหมื่นหมื่นล้านบาทนั้นเนี่ยไปซื้อของเจนนี่เอ้ยไม่ใช่เอาแล้วเอาเงินเป็นหมื่นหมื่นล้านบาทเนี่ยเอาไปช่วยพี่น้องประชาชน
ใช่ อืม
ซื้อเบ็ดให้พี่น้องประชาชนตกปลา
ถูกต้อง
ซื้อเรือให้พี่น้องประชาชนไปหาปลา
ถ้าจะแก้แก้สันดานนักการเมืองพอแล้ว
เอ อ
ดีกว่าเยอะอย่างอื่นไม่ต้องแก้หรอกครับ
เอออะตบมือให้พี่ต้องหน่อยตบมือ
ไม่ต้องใช้เงินเลย ไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียว
ถ้าจะแก้แก้ที่สันดานนักการเมือง
อืมแค่นั้นเอง
มันไม่ต้องใช้เงินนะใช้กระสุนแค่ดอกลูกเดียว
ใช่เนี่ยเราต้องเสียเวลามานั่งพูดคุยกันเรื่องนี้ทำไมเพื่ออะไรก็ในเมื่อไอ้ความเลวทั้งหมดไปอยู่นักการเมืองเนี่ยนะฮะ
อ่ะเอาว่ามาวันนี้เนี่ย วันนี้เราขอเริ่มต้นด้วยสว
ครับ
คุณพิสิทธิ์อภิวัฒนพงศ์พูดถึงกรณีที่การประชุมร่วมรัฐสภาเมื่อวานนี้นะเป็นเรื่องใหญ่นะคะที่ประชุมร่วมเนี่ยสองสองที่ประชุมเนี่ยเขาก็มีมติ
เออ
รับหลักการว่ารับหลักการคืออ่ะเห็นด้วยกันทั้งหมดแล้วนะเสียงส่วนใหญ่เห็นด้วยว่าเราจะร่างแก้ไขเพิ่มเติมต้องมีร่างมาก่อนร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับที่ใส่ก็ว่าไป
อ่า
โดยใช้ร่างเมื่อวานนี้มีร่างของภูมิใจไทย
ใช่
ร่างเพื่อไทยร่างพรรคประชาชน
สามสามฉบับ
อ่าโดยใช้ร่างของพรรคประชาชนเป็นร่างหลักเพราะคะแนนเสียงชนะ
คือโหวตรอบแรกเนี่ยมันได้แค่สองสองร่างคือร่างของภูมิใจไทยกับประชาชน
ใช้ อ่า ค่ะ
ซึ่งภูมิใจไทยคณะนะครับตอนนั้นเนี่ยแต่ปรากฏมีคนเสนอว่าให้โหวตอีกครั้งหนึ่ง อ่ะเสียงส่วนใหญ่ว่างก็ต้องโหวตกันไปสุดท้ายปุ๊บ มันพลิกกลายเป็นว่าประชาชนชนะได้มาสามร้อยเสียงมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ภูมิใจไทยสองร้อยแปดสิบสามหรือแปดสิบเจ็ดเนี่ยนะถ้าจำไม่ผิด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ทีนี้เนี่ยเขาก็เสร็จแล้วก็ใช้ร่างของพรรคประชาชนเป็นร่างหลัก
อ่า
วันนี้สวพิสิทธิ์อภิวัฒนาพงศ์บอกว่าเราต้องยอมรับว่าตามกติการัฐสภาในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
อืม
เมื่อเสียงของร่างพรรคประชาชนมีมากกว่า
ครับ
เสียงของร่างพรรคภูมิใจไทย
ครับ
เราก็ต้องยอมรับเพราะนี่คือกติกาถูกไหมนักข่าวเลยถามบอกว่ามีบางส่วนบอกว่าร่างพรรคประชาชนเนี่ยมันจะเปิดทางให้ไปถึงการแตะหมวดที่หนึ่งและหมวดที่สองหมวดหนึ่งคือ
ใช่ หมวดหนึ่งคือความมั่นคง
หมวดสองคือ
เกี่ยวกับสถาบัน
อ่า
เอาไว้ง่าย
ทีนี้คุณพิสิทธิ์บอกว่าก็อย่างที่ผมได้อภิปรายไปนั่นแหละในสภาเนี่ยมันมีประเด็นที่เป็นห่วงอยู่หกประเด็นซึ่งจะเข้าไปเป็นกรรมาธิการร่วมจะพยายามไม่ให้เกิดความสุ่มเสี่ยง
ครับ
ที่ขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐเราต้องคุยกันในกรรมาธิการจริงๆว่าเขาพอจะแก้ไขหรือปรับปรุงตรงไหนได้บ้างเราต้องไม่ว่ากันในวาระสอง
อืม
ถามว่าหากตกลงกันในกรรมาธิการไม่ได้แล้วเนี่ยเนื้อหามีความสุดโต่งมากเกินไปเราจะเปิดช่องให้คนสามารถร้องเรียนได้หรือไม่ คือไปแตะสถาบันแล้วเนี่ย
อ่า
เราจะเปิดช่องให้ร้องเรียนได้หรือไม่สวพิสิทธิ์บอกว่าตราบใดที่อยู่ในวาระสองมันอยู่ในขั้นตอนการพิจารณามันต้องสามวาระ
ใช่ อ่า
วาระสองอยู่ในขั้นการพิจารณาก็มีอำนาจที่จะสงวนคำแปรยติแปลว่าสงวนแปลว่าเฮ้ยเอากลับไปคุยกันไหม
อ่า อ่าเดี๋ยวไปคุยในสภา
อ่า แล้วไปว่ากันในวาระที่สาม
ครับ
สงวนคำแปรยติแปลว่าในวาระสองเนี่ยฉันยังไม่เห็นด้วย
อืม
เราเอากลับไปคุยกันใหม่ในสภาคือวาระสามซึ่งวาระสามเนี่ยเป็นวาระตัดสินว่าจะรับร่างที่มันออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรอย่างนี้หรือไม่
ครับ อ่า